ส่วนช่วงนี้มาติดตามสภาพอากาศกันสักหน่อยนะคะ วันนี้ทั่วไทยเขาบอกว่าฝนน้อยกว่าเมื่อวาน อุณหภูมิเนี่ยจะขยับสูงขึ้นด้วย พาคุณผู้ชมไปตรวจสอบพร้อมกันกับสถานีอากาศ NBT ค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เปลี่ยนถ่ายฤดูกาล สภาพอากาศยังแปรปรวน เริ่มมีฝนกระจายเพิ่มขึ้นแต่ยังไม่สม่ำเสมอ อากาศร้อนยังมี เจอทั้งอากาศร้อนและฝน สุขภาพร่างกายต้องดูแลกันเป็นพิเศษค่ะ ในพื้นที่ตอนบนยังมีมวลอากาศเย็นปกคลุมด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ก็เป็นผลทำให้ตัวลมใต้ ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเอาความชื้นจากอ่าวไทย และทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุม ที่อ่าวไทยประเทศไทยและทะเลอันดามัน ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนนั้นมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ก็ทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ค่ะ สำหรับภาคใต้ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุม ทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนหนัก ส่วนชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในจุดที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยนะคะ วันนี้ภาคเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียส มีฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ที่เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกลางวันร้อน อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส มีฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรง ส่วนมากที่เลย ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีภาคกลางวันนี้กลับมาร้อนขึ้น มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดอุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส มีฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เป็นฝนหนักที่ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา และกาญจนบุรี กรุงเทพมหานคร อากาศร้อน อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส มีฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ภาคตะวันออกอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ฝนยังเยอะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ช่วยคลายความร้อนลง ฝนหนักระวังกันต่อที่นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี และที่ตราด ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนลดลงอากาศก็ร้อนขึ้น อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส โอกาสเกิดฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ตกได้ที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ยะลา และนราธิวาส ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งอันดามันกลางวันร้อน สามสิ สี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส มีฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีฝนหนักที่ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ฝุ่นละอองในระยะนี้ประเทศไทยมีการสะสมตัวของฝุ่นละอองอยู่ในเกณฑ์น้อยแล้ว เพราะว่ามีฝนตกในหลายพื้นที่ การระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้น กลับมาติดตามสภาพอากาศได้อีกครั้ง ในข่าวค่ำ เอ็น บี ที News ช่วงนี้สวัสดีค่ะ